สวัสดีครับ วันนี้เรามา bowling กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งไม่มีใครเก่งเลย ก็เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง อะไร ฮะ
โค้ชมันโยนสามรอบเขาโยนหนึ่งโคไป
ป่านโดนแล้วมันโยนแล้วมันโดนอะไร
โยนหนึ่งโคไปเขาโยนหนึ่งโคไปมันเพิ่งตาเขา
อย่างแย่ โยนตาคนอื่น ไม่เป็นไรเขาชนะอยู่แล้วละป่าน แย่มาก
อ่อนแรงอ่อนแรง
แย่มากแย่มาก เล่นมาสองเกมอ่อนแรงอะไรล่ะ
อ่อนแรง นิ้วเนี่ยไม่ไหว มันไม่ใช่ตาเขาแล้วมันก็ไม่ใช่ตาโค้ชด้วย
ตาเขา อย่างแย่โคตรแรงเล่น bowling กันนะครับ มันจะไม่ดีเลย <laughs> อีกรอบหนึ่งลูก <laughs> มีการเลอใส่ด้วยแย่มากเลย แย่งลูกบอลกันนะฮะ แย่มากนะฮะ เพื่อนผมทำไมเป็นอย่างนี้ เออเพื่อนไง เพื่อนสนิททำไมกูเป็นอย่างเงี้ย <laughs> รอบสองครับมันอย่างแย่เลย ไปไปเล่นเกมลูก <laughs> ถ่ายแบบใน bowling นะครับ เคยเห็นไหมครับทุกคน ถ่ายแบบที่ bowling ด้วย iPhone หก
เอ้ยซูมไหมอะเดี๋ยวไป
<laughs> ถ่ายผิดอีก Crown on my shoulder, I already told her. Trust and respect is what we do this for. I never intended to be next.
เขาชอบอันนี้มากเลยอะ
กิน
คนคนเดียว
แล้วตอนนี้เราก็มาแดกคาจิบังนะครับ ซึ่งอาหารยังไม่มา
ใครถาม sorry sorry to to say that sorry sorry เขาไม่ชอบคำนั้นแต่เขาพูดออกมาเขาขอโทษ
จะบอกแม่ว่าเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
Really?
Yes
สามจุด
อาหารมาแล้ว
เอเลี่ยนนะชัดยังยังไม่ได้บอก
สามจุดเจ็ดหนึ่ง
เพื่อนๆทุกคนกำลังคุยเรื่องเกรดเฉลี่ยนะฮะ
อันนี้ป่ะช่องนี้ป่ะ ช่องนี้ป่ะ
น่ากินมาก น่ากินมาก
เออใช่ใช่
เพื่อนเราทำ
ดู
โอ้โห ไอติมหกเต็มไปหมดเลยลูก กินยังไงนี่
กระโปรงอีก
<laughs> นี่ไอติมอร่อยมาก วันนี้เรามาทำอะไรครับ
กินไอติม
ทำความสะอาดฮะ
<laughs> โอเค
เราวิธีการ
ตอนนี้คุณเพื่อนๆกำลังเล่นเกมอะไรนะครับ
เห็นบีในโทรศัพท์
Gravity Guy ใช่ไหม
ใช่
อ๋อยังเกลียดอ่ะ
สามคนมาเลย
ไม่เอาเล่นยังไงสามคน
เดี๋ยวมันบอก
เล่นไม่เป็น
มันมันติดต่อกันได้อะมันติดต่อ
พอกันนะ
เฮ้ยใครว่าใครอยู่ในใจฟิววะไม่อ่ะพี่อุ่น
อย่างแย่
ดอทมา ไม่บอก
ดูหน่อยดีนี่นะดูให้หน่อย
ไม่มีถ้วยอะไรมันเต็มไปหมดเลย
อ้าวอ๋อเขาปิด
ใจหมด
เห็นยังไงอะเมื่อกี้ในปุ่มอะไรให้กด เฮ้ย ไม่ใช่เห็ด เออน่าเบื่อ The fuck is that?
What is that? <laughs> ก็เพื่อนเล่นนูโดลนะฮะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวร้อยน้ำนูโดล มันตลกมากเลยนะนี่น่าน่าจะเห็นนะมันมันตลกมากเลย เราจะทำอะไรกันในนี้เนี่ย Fast for you. วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ก็เดิน
ได้ด้วยอ่ะ
แล้วก็เดิน
อ๋อที่มันแบบอะไรบาริสุด
แล้วก็เดิน สวัสดีนะครับนี่คือโบนัสสุดสวยสวยมาก
สวัสดีค่ะสวยมากโฆษณาโฆษณาไป
สวยที่สุด สวยที่สุดโฆษณาสินค้าเร็ว
ค่ะนี่นะคะเป็น
<laughs> ไม่ใช่คนขายนะครับ เป็นคนซื้อนะครับ แต่โปรโมทเพราะสินค้ามันดีจริง
ประทับใจอะไรเงี้ย
<laughs>
ไหวมีการที่ปอนอ้วนอ้วนตรงไหนวะ ไม่ได้อิจฉาเลย
มีนางสีแผงวันนี้
อะไร แค่สงสัย ไม่ได้อิจฉาเลย
นี่ไงนี่ดิ
แพงจังวะ ซื้อเป็นพันเลยเหรอ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยมื้อเบาๆ เบามากเลย ข้าวต้ม